โอเค เริ่มเลยนะคะ พร้อมนะตัวเอง โอเค พร้อมนะ โอเค โอเค พี่ส้มพร้อมแล้วตรงนี้ โอเค นี่คือกลุ่ม DDD นะครับ วันนี้เราจะต้องมาตรวจจับไว้ skip เลยดีกว่านะคะ โอเค whatever นะคะ โอเคเขาคิดเลขเอาไว้คิดเงินเรียบร้อยนะคะ กิ่งเอาไว้ อะไร เอาไว้ คิดเงินเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาไว้ตกจังหวะให้มันเข้ากัน สวัสดีค่ะ ตัวเอง สวัสดีค่ะมินเนี่ยน โอเค ได้ โอ้อ๋อโอเคค่ะ คนก็โอเค 1 2 4 4โอเค
ไฮค่าสอบติดม. 4 ห้องคณิตศาสตร์
ยินดีด้วยนะลูก โอเคค่ะ มาเลยนะคะตัวเอง พี่ท่านสวัสดีค่ะ ถ้าอ่านแชทใครไม่ทันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะพอดีว่าคือแม่งแบบเป็นอะไรที่แบบอ่านไม่ทันจริงๆ ต้องยอมรับเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตดูใบนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเค รายชื่อคนขอเข้าพัก โอเค เรียบร้อยนะคะ ได้เลยนะคะ โอเค ก็จำเอาไว้เนาะ เราก็จะได้ไม่ต้องแบบ บางทีมันผิดพลาดกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องค่อยระลึก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอดูบัตรด้วยนะคะ ตัวเอง คุณไอแซคนี่เริ่มจำได้แล้วนะคะ โอเค หน้าตาถูกแหละแบบนี้นะคะ 12369นะคะ คุณไอแซคมาด้วย โอเค checklist เลยนะคะ 12369หรอคะ ดูก่อนนะตัวเอง202อุ้ยขอบคุณค่ะ เราเปลี่ยนเสียง donate ใหม่ ขอบพระคุณนะคะน้องอุ้ยตายละ
วันนี้ผู้ช่วย yaisong จะมาไหมคะ
<coughs> อะไรนะคะ วันนี้ผู้ชายอุ้ยนั่นสิคะ ต้องมานะตัวเองไม่มาไม่ได้นะตัวเอง รับไม่ได้ถ้าไม่มางงมากขอบคุณพี่ท่านมากๆเลยนะคะสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะ โอเค 512369โอเคเคลียร์เนาะ โอเคเคลียร์นะคะ แล้วก็เป็น reporter นะ คุณไอแซคขออนุญาตดูใบ คำขอร้องเข้าห้องพักด้วยค่ะ ใช่ครับต้องมีด้วยนะคะลืมอีกแล้วเหรอตัวเอง โอเคมานะคะ โอเค อยู่ชั้น2ห้อง2ถูกต้องนะคะไอแซคกับอ่ะคนนี้ฉันว่าถูกต้องโอเค เรียบร้อยนะคะ คนแรกชิวๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสองขออนุญาตปั๊มให้ก่อนนะตัวเองแป๊บนึงนะคะ นะคะ <laughs> สนุกไหมวันนี้ ไปรายงานข่าวอะไรมาคะ อ๋อข่าวลิงตบกันเหรอคะ อุ้ยน่ากลัวเนาะคุณพี่แล้วมันเป็นยังไงอะคะคุณพี่ อ๋อมันตบกันมันแย่งถิ่นกันใช่ไหม แล้วว่าลิงสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้จริงๆนะคะ จริงๆ โอเคค่ะ คุณพี่ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ โอเค <coughs> เจส้มเปิดได้เลยค่ะลูกโอเคค่ะ ได้เลยนะคะ นั่นเองนั่นเองนึกออกปะจะอุ๊ยเกือบลืมปิดแล้วงงมากเลยอ่ะตัวเองนะคะ โอเค
แต่งหน้าคอสเพลย์แหละ
<coughs> ค่ะดูบัตรด้วยค่ะ Attack on Titan เลยนะมึง ไททันวิปริตมากเลยนะ พูดตรง ทันโทษนะคะคืออยากทราบ หน้าใช่ค่ะคือยังไง มัน ผิวหนังมันหายไปอะค่ะต้องพูดตรงๆนะคะ จริงๆก็
ไปงานคอสเพลย์มาเปล่า 55,555 Guardian of the
ไม่ต้องเอ้ย เอามานี่นะ
ผมให้เอาไปซื้อหลอดไฟที่เสียครับ
Galaxy มากๆ
หุยขอบพระคุณค่ะน่ารักมากเลย โอ้ my god แม่ อะไรกับแบบไททันแบบไอ้นี่มากวิปปะมากเจ๊ เล่นกูเลยเหรอคะ เอเลนเยเกอร์มาด่วน เอเลนด่วนเจ๊ มาหน่อยด่วน นะคะ โอเคนะคะ <sighs> ดีนะมันเกือบจะแย่งใบนี้ไปไม่งั้นเดี๋ยว มันเอาไปปลอมแปลงเอกสารได้เป็นบัตรเสียไปก่อนนะคะตรงนี้ต้องมงตรง
A few moments later.
นะคะทุกคนตรงนี้เพราะว่าเราเล่นกันมาหลายตามากแล้วนะคะต้องบอกก่อนเลยนะจ๊ะ กินไหมคะ ไม่เอาด้วย คุณฟรานซิส
มิลแมนแบบเดย์
คุณฟรานซิสไหมคะ โอ้ยขนลุก คุณฟรานซิส คุณฟรานซิสคะ
ทรงนี้กินทั้งแก้วไหม
หูนมากคืออะไรอะคะคุณฟรานซิสคะ ตอบคำถามดิฉันมาด้วยนะคะคุณฟรานซิส คุณฟรานซิสตอบมาแค่เบื่อไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ คุณฟรานซิส อย่านะคะ ตอบคำถามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณฟรานซิสขา แย่แล้วสิคะ ไม่แท้แล้วเธอต้องโทรหาผู้ของเราแล้วล่ะ อยู่ไหนวะคุณฟรานซิสห้องอะไรวะกูลืมไปหมดแล้วค่ะ คุณฟรานซิส Oh my gosh Oh my gosh OMG OMG 4122ค่ะ โอ้ โอ้โห คุณฟรานซิสตอบด่วนเลยนะ คุณฟรานซิสคะอยู่ข้างบนใช่ไหม โอเค yaisong โล่งใจเลยค่ะเป็นห่วงมากเลยนะคะเนี่ยเอาเลยเหรอ โอเคก็ได้ อ๋อ แกนี่เอง ที่บังอาจมาปลอมเป็นผัวของฉัน ฉันก็นึกว่าแก มันหลอกฉัน เหรอ หลอกฉัน หลอกฉันเหรอคะ นะคะเอาอะไรนี่ หลอกฉันเหรอคะหลอกฉันเหรอฮะ อย่ามันหลอกแบบนี้นะคะใจฉันมันสลายยังไงล่ะคุณแม่ โดนไปซะบ้างนะคะ โดนซะบ้าง อีพวกนี้ ให้มันจบที่รุ่นของเรานะคะ ด่วนค่ะปลอมเป็นผัวของนี่นี่ไม่ยอมจริงๆนะคะ ขออนุญาตดู
มาเป็นหอยทากเลย
บัตรนิดนึงนะคะ โอเค โอเค มองตรงๆได้ไหมคะ คุณเมียเหรอคะ ทานโทษนะคะคือเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรคะมันทำไมมันถึงเป็นแท่งแบบอย่างเงี้ยมันคืออะไรเอ่ย มันงงอะค่ะจริงๆต้องพูดตรงนะ ตา ตาแปลกๆค่ะอ๋อเปลี่ยนให้มันมองได้ง่ายขึ้นเหรอคะเดี๋ยวส่องขยะจับนิดนึงนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอ้โห โอ้ โอเค นะคะ พี่ส้มเตรียมตัวปิดนะคะ ก็จริงๆก็ไม่ต้องอะไรมากเลยดีกว่าคือพูดตรงนะคะว่า โทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> 3 3 1 2ขออนุญาตเรียกก่อนนะคะไม่ไหวจริงๆเพราะว่า งงอ่ะนะคะ คือตาไปอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะหอยทากค่ะ อ๋อหมายถึงคุณใช่ค่ะคุณเมียหอยทากค่ะ ด่วนค่ะ โอเค <sighs> นะคะเกือบไปเนาะตัวเองอุ๊ยปากซีดแล้วขอทาปากก่อนนะแกเผื่อเราเจอแบบแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยแบบมาอย่างเงี้ยเธอนึกออกปะ ทาปากก่อนนะคะตัวเอง ขอคนปกติอุ๊ย โอ้โห กูว่ากูแต่งเต็มแล้วนะ มึงมาเต็มเลยนะ แน่นมาเลยนะหน้าเนี่ย ขอดูบัตรด้วยนะคะโอเคสวัสดีค่ะโอเคดูบัตรด้วยนะคะเรียบร้อยโอเคมานะคะ คือบางทีก็เต็มเกิน คุณเอเลนอยส์นะคะบัตรประทับโอเควันหมดอายุยังไม่หมดอายุนะคะ เป็นโมเดลนะคะ104นะตัวเองเอเลนอย1496เคลียร์นะคะ by Nelis คุณพี่เนลิสไม่มีนะตัวเอง ไม่มีค่ะเนลิส เป็น error เหรอคะโอเคคือถ้าอย่างเงี้ยหนูอาจจะ ไม่ได้ค่ะต้องอาจจะต้องโทรหาคุณพี่สาวของคุณพี่อีกทีนึงเพราะถ้าอย่างเงี้ยคือให้เข้าไม่ได้แน่นอนนะคะ entry request ก็ถูกหน้าตาถูกนะคะ คุณเอเลนอยฝ่ายถูกไหมขวาโอเคนะคะ6996หนูต้องขออนุญาตโทรหาข้างบนห้องก่อนนะคะจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะคุณพี่นิดนึงนะคะโอเคนะคะรอแป๊บนึงนะรีบเหรอยังไงก็ต้องโทรค่ะไม่งั้นหนูปล่อยขึ้นไปไม่ได้ คือน้องไปคือวิ่งเข้าไปก็ไม่ได้เพราะว่าน้องเขารอประตูอยู่เหมือนกันนะคะก็ขออนุญาตนะคะ6996นะคะ6 9 9โอเค6ขอบคุณคุณ example นะคะ อันนี้คือโทรยัง เอ้าโทรศัพท์พังอีกแล้วตัวเอง Oh my gosh โอเคได้ละนะคะเอาใหม่3 3 1 2นะคะ ดูก่อน สวัสดี example นะคะ อ๋อ โอ๊ย โอ๊ยจะโทร <laughs> ขอโทษค่ะ
กลับมาแล้วจะที่รัก ตั้งหมดละ55
ขอบคุณน้องเกลค่ะ ขอโทษนะคะผิดคนไปหน่อย พี่หนูขอโทษจริงๆหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะพอดีว่าเมื่อกี้คือ เช็คโทรศัพท์เฉยๆค่ะเลยโทรหาดีๆไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตโทรใหม่เลยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษจริงๆนะคะโอเค โอเค6นะคะ9กูเกือบตุยเย่ผู้บริสุทธิ์ไปแล้ว เอายัง โอเค9โอเค แล้วก็6โอเคค่ะ คือห้องนี้มันโทรยากมากตัวเองเราต้องค่อยๆนะจริงๆสวัสดีค่ะขอบคุณคุณ user นะ เซเลน่าเหรอคะน้องสาวอยู่ไหมคะ โอเคมาถึงบ้านแล้วค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะก็ตามนั้นเลยนะคะเอกสารสองขอดูนิดนึงนะคะโอเคถูกต้องนะตัวเอง แล้วก็ใบส่งตัวถูกต้องนะคะเดี๋ยวก่อนนะตัวเอง โอเค1 2 3โอเคเอกสารครบถ้วนนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะจังหวะนี้ก็ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ส้มรอประตูได้เลยนะลูกนะเปิดประตูให้คุณเอเลนอยส์เข้าไปหน่อยนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะเดินทางดีๆนะคะโอเค อ่ะต่อเลยนะตัวเองมางงมาก งงมากนะคะ โอเค เอา ขอดูบัตรด้วยค่ะ ทางนี้ค่ะทางนี้ตรงมองตรงนี้ค่ะมองทางไหนล่ะโว้ยทางนี้บัตรมาค่ะ โอเค
แม่หญิงลี
แปลกๆนะ มันไม่ใช่ป่ะ ขอดูเอกสารด้วยนะคะ คุณเซเลน่าตาเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยปกติเขาหลับตาตลอดหรือว่านี่อาจจะเป็น ตอนเขาลืมตา เวลาหน้าที่เขาเป็นนางแบบห
โทรหามินเนี่ยนเลย
น้าเขาก็อาจจะแบบ เนี้ยเป็นเงี้ยเดินเนี้ยแต่คือ you know อะไรแบบถ้าแบบลืมตาโบ๊ะขึ้นมาก็
ชูนิ้วแล้วถามเขาว่ากี่นิ้ว
oh my gosh อันนี้กี่นิ้วคะ เฮ้ยกี่นิ้วคะ
โทรหามินเนี่ยนเลยค่ะ
1 นิ้ว อันนี้กี่นิ้วคะ2นิ้ว อันนี้กี่นิ้วคะ 1 นิ้ว มันภาพมันรวมกันเหรอ โอเค อันนี้กี่นิ้วคะ อ๋อ5 นิ้วอีก เอ้า โอเค
Yaisong พร้อมต่อย
รูปร่างหน้าตา ตาเป็นใช่ค่ะคุณพี่ อันนี้ไม่ใช่ตาปกติของมนุษย์ อันนี้คือโปะแล้วนะเนี่ย เริ่มจะโปะแล้วนะคะ อันนี้คือเริ่มโปะแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญคุณพี่ไม่มีใน list อ๋อมีด้วยนะคะ มี list ไม่คุณเซเลน่าไม่มีใน list ตัวเอง ไม่อยู่ใน list ได้ยังไงคะ
โป๊กมากพีพี่
เฮ้ย มองตรงกลาง ถ้าอย่างเงี้ยคือ มันต้องโทรแล้วล่ะนะคะ ต้องโทรแล้วล่ะจริงๆ โชคดีนะ ตัวเนี้ยไม่ค่อยน่าโมโหเท่าไหร่ เพราะว่าชีแบบมองไม่ถูกไง ชีไม่เห็นว่าเราอยู่ตรงนี้ ชีคิดว่าเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ชีก็มองไปทางนู้นอยู่นะคะ แต่ว่าโชคดีที่ เรามีกระจก แล้วก็นิรภัย แล้วก็แบบ นะคะ ประตูนิรภัยขั้นหนึ่งด้วยนะคะ เรียบร้อย เริ่มเลยนะ 3 3 1 2 นะคะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตาเลย ตามากเจ๊ มาด่วน ที่สุดตาเขไปหมดงง
12 seconds later.
เมื่อไหร่มิวแมนจะมานะเอ้าสวัสดีค่ะ คุณ ไหนเอาอาหารมาให้ด้วย เอาอาหารมาให้ด้วย ไหน อุ้ย ขอบพระคุณนะคะ โห อะไรเนี่ย อ๋อ สาหร่ายเหรอคะ ดีเลย อร่อยมาก แต่อยากได้เป็น main course ข้าวหลังขอเป็น main course ได้ไหม อันนี้มันโซแบบน้อยเกินอะไรอย่างเงี้ยดูขนาดตัวของเราคุณแม่ ใช่ไหมคุณแม่ หนูขอ beef Wellington นะคะ เอาสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ขอ beef Wellington ไม่ใช่ขนมปังไส้หมูหยองนะ ไม่เอาที่ราดมายองเนสไม่เอา เอาก็ได้ หิวนะคะ มันก็เอาหมดละ จริงๆตรงเนี้ย โอเค ขอดูบัตรนิดนึงนะคะ <laughs> คุณนาชาน่ารักมากกับหนูตลอดเลยงงมากเลยอ่ะ โอเคนะคะ 3665413 เนาะ 3665413 204 โอเคค่ะ เหนื่อยไหมตัวเองวันนี้ 3665413 ถูกต้องนะคะ บัตรยังไม่หมดอายุนะตัวเอง ถูกนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ list วันนี้คุณนาชาก็มีด้วยนะคะ คุณนาชาออกไปทำงานมา โอเค รูปร่างหน้าตา ตาขวาสีฟ้าเหรอคะ สีฟ้า ตาซ้ายสีเขียว โอเคนะคะ รูปร่างหน้าตาถูกต้องนั่นเอง นั่นเอง รูปร่างหน้าตาถูกต้องนะคะก็ขออนุญาตเลยนะกันเนาะก็เรียบร้อยค่ะคุณนาชาต้องขอบคุณสำหรับสาหร่ายวากากิกิเหม็นโฉที่เอามาให้ด้วยนะคะอร่อยมากๆเลยรสมากรสชาติดีงามประสดสีบดีเด้งเด้งดึงมากๆเลยนะ แต่ว่าคราวหลังหนูขอเป็นคอร์สนะคะจริงๆโอเคนะคะ คุณนาชาจะเป็นแบบตาสองสีอยู่แล้ว <laughs> นี่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณส้มเปิดประตูให้น้องคุณนาชาหน่อยโอเคนะคะระวังเดี๋ยวรอให้สีเขียวเปิดก่อนนะคะโอเค โอเคไปได้เลยค่ะ
A few minutes later.
ฮะ ทานโทษนะคะ คุณนา ฮะ ขอดูบัตรด้วยค่ะ คุณแองกัสเหรอคะเนี่ย คุณแองกัสเหรอคะ คือรูปร่างของคุณพี่มันยาวอะค่ะคอมันยาว มันยาวแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะสงสัยจะเป็นเอเลี่ยนคอยาวคนนี้ดูทรงชัวร์ จริงๆบัตรมันผิดอะค่ะ <coughs> ได้ยินไหมคะฮัลโหล บัตรมันผิดนะคะ เอาไงดีคะทุกคน เอาไงดีคะทุกคน อาจใส่สปริงในคอก็ได้เป็น feel แบบว่าผ่าตัดมาหรอ <sighs> นะคะ ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวจริงๆต้องยอมรับ ยีราฟเลย ยีราฟเลยกูนึกว่าซูนอมารี กูนึกว่าซูนอมารี คนละเกมมาด่วนค่ะ พี่มิวแมนสุดหัวใจมากๆเลยค่ะแต่พี่มิวแมนตัดสายเราเมื่อกี้นะเราก็เลยงงนิดนึงว่า
2,000 years later.
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะเป็น คือ งงอะค่ะ คือมันงงอะค่ะตรงนี้พุ่งตรงนะคะทุกคน องค์ใดมากเจ๊ มันได้เหรอวะเจ๊มัน ฮะ เราปลอมเป็นผัวของฉันอีกแล้วนะคะเนี่ย ทำไมถึงต้องมาปลอมเป็นผัวของนี่ทุกรอบเลยอะคะคุณแม่ คือเห็นว่านี่เป็นแฟนกับคุณมิวแมนแล้วคือแกจะปลอมเป็นมิวแมนนะคือคิดว่านี่จะ ให้เข้าเหรอคะ คือรูปร่างหน้าตาแกมันไม่ได้เลยรูปร่างหน้าตาแกมันคือองค์ใดพระสัมมากๆเลยนะคะ คุณแม่ หูแกมันไม่ได้ อ๋อเพื่อจะได้ยินมากขึ้นเหรอคะ หูแกไม่ได้อะจริงๆนะ ไปนะ อย่าทำแบบนี้อีกเนาะเข้าใจไหมจะสั่งสอนแกสักนิดนึง นะคะ สั่งสอนแกสักนิดนึง ไปก่อนเจ๊ เฮ้ย ยังไงดี ด่วนค่ะองค์ใดค่ะพระสัมเริ่ม โอ้ยมึงเอ้ยจะมาหลอกก็มาหลอกกันดีๆน้อย จะปลอมก็ปลอมให้มันเนียนๆนะจ๊ะหนู ขอบคุณคุณคีโมค่ะ โอเคต่อเนื่องนะคะใจเย็นๆนะคะเฮ้คุณลุงคนนี้เขาไปหรือยังเมื่อกี้ เหมือนคุณลุงเขาไปแล้วไม่ใช่หรอ19322 19322อ่ะลุงไม่ได้ไปแล้วเหรอ ลุงไม่ได้ไปแล้วเหรอ19อ้าว อ้าว อาโนสมิช ฮะ <laughs> ฮะ เดือน15เดือน15หรอ หรือเดือนมันผิดปะ เดือน15เดือน15ไม่มีปะหรืออะไรอันนี้มันคือเดือนหรือวันวะ อันนี้คือเดือนหรือวันวะ อันนี้คือยังไงดีแม่ ให้โทรเหรอคะ กีกี้มาก เอางี้นะโทรแป๊บนะคะต้องพูดตรงๆว่า เดือน10มันคือเดือนหรือวันอะตรงนั้นอะ5123แล้วกันเนาะไป5 1 2 3ไปค่ะ ไหนดูซิว่ามันยังไงเนาะถามคุณลุงก่อนว่าคุณลุงยังไงนะคะ โอเค อ้าวนี่ไงไอ้ลุงมันอยู่ ไอ้ลุงมันอยู่เห็นไหมเมียมันยังไม่กลับบ้าน จบชัดเลยค่ะ ฟังนะ ไอเดือน15ไปเลย ไปค่ะจบนะคะเรียกได้ว่า ปล่อยลุงไปก่อน นะคะปล่อยลุงไปก่อน ชัดมากเจ๊ โอเคฉันว่าตานี้เราได้ S อีกเหมือนเคยอะ ตานี้เราได้ S อีกเหมือนเคยจริงๆนะ ชิลมากนะคะชิลเกิน ครบยังหวาคน <sighs> กูเหนื่อยแล้วนะ ทานโทษนะ ทานโทษนะคะ ชัด ไม่ต้องอะไรมากนะคะ มันชัดเลยตรงเนี้ยพูดตรงๆนะ งั้น ไปเลยนะคะ ทานโทษนะคะ <laughs> คือ โอ้ยโอ้โห อุ้ยบิดได้ด้วยเหรอคะเนี่ย โอ้โห กระดูกมีปะเนี่ยทำไมแขนแปลกๆอะ ไปปอบให้มันเนียนๆล่ะ ตอบไม่ถูกตอบอึกอักอึกอัก ออกกำลังกายเมื่อวานเยอะเหรอคะเยอะเหรอคะงั้นไปออกกำลังกายกับอีมินเนียนค่ะ ด่วน เติมนมไหมคะ <laughs> เป็น feel ตุ๊กตาเหรอ มาค่ะด่วนเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยเลิศ เลิศ ได้ค่ะต่อเนื่องเราจะต่อเนื่องกัน สวัสดีค่ะด็อกเตอร์สวัสดีนะคะด็อกเตอร์ขอดูบัตรนิดนึงนะคะ โอเคด็อกเตอร์ W Afton 56214 56214นะคะ ถูกต้องเนาะ list รายชื่อ วันนี้ไม่อยู่ใน list อะค่ะ ขนตาทำไมอะ ผิดเหรอ เมื่อกี้ผิดปะ โอเค ช่างแม่งแล้วกันค่ะ มา โอเค ต่อเนื่องนะคะอะไรที่มันผ่านไปแล้วเราต้องให้มันผ่านไปนะ <laughs> เราจะไม่รื้อฟื้นนะคะทุกคน1425 1 4 2แล้วก็5นะคะโอเค รับโทรศัพท์ก่อนแบบนะคะ สวัสดีค่ะคุณเมีย ด็อกเตอร์ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูให้เขาขึ้นไปเลยโอเคค่ะด็อกเตอร์ก็ตามนั้นเลยนะคะถูกต้องเรียบร้อย 100% เลยตัวเองโอเคค่ะ ถูกต้อง 100% นะคะด็อกเตอร์ขา มาเรียบร้อยนะคะอ่ะนี่ค่ะ พี่ส้มเปิดประตูให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญได้เลยนะคะ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่วะเอง ขอคนหล่อๆบ้างดิวะ จบนะคะ S 100% S 100% ค่ะจริงๆ S เห็นไหมเธอ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ yaisong ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ